สามเรื่องเลยที่คนระดับโลกเขาลงมือทำแล้วเขา ทำให้มันสุดน่ะ แล้วหยุด ที่โคตรรวยเนี่ยแบบคนระดับโลกเนี่ยทำยังไงเออยกตัวอย่างอย่างเช่น เวลาที่เราลงมือทำโปรเจกต์ของเราหรือ เรามีไอเดียอะไรที่เราจะลงมือทำอะไรสักอย่างแต่ปรากฏว่า เราไป เราไปลงมือทำแล้วมีคน say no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  กับเราเนี่ย สิบคน มันยังไม่สุด ยี่สิบคนมันยังไม่สุด สามสิบคนมันก็ยังไม่สุด ไม่เรียกว่าทำสุดมันเรียกว่าเพิ่งเริ่มทำการที่เราจะทำให้สุดได้ที่เราจะทำให้สุดได้คือแม่งต้องเป็นร้อย เป็นร้อยคน เป็นร้อยคนขึ้นไป หนึ่งร้อยคนที่ปฏิเสธเรา ขึ้นไป และเราก็ยังคงไปต่อบนเส้นทางนั้นกับ ที่ว่าหนึ่งร้อยคนที่ปฏิเสธเรานั้นนะมันไม่ได้มีผลอะไรกับเราเรายังคงยืนหยัดและคงยังทำต่อไปร้อยคนพันคนหมื่นคนปฏิเสธเรายังคงไปต่อนี่คือการทำให้สุดของคนสำเร็จ อันที่สองนะที่เราจะสามารถลงมือทำให้สุดแบบคนสำเร็จระดับโลกนะเขาจะ ต้องออกจาก comfort zone คือโซนที่ไม่ใช่โซนสบายแต่คือโซนที่อันตราย คือโซนชินชินชาชาง่ายๆเหมือนเดิม ไม่มีเรื่องท้าทายอะไรเลย ไม่มีความแบบ ได้ลองเรียนรู้อะไรใหม่ๆไม่ได้แบบ ไม่ได้ออกไปมองเห็นโลกกว้างอะ เห็นแต่เหมือนกับกบในกะลาฟังแต่เรื่องเดิมๆเพราะฉะนั้นคนสำเร็จระดับโลกเขาจะออกจาก comfort zone เขาจะไม่ได้แบบว่า อ่ารู้แล้วแล้วก็ พอแล้วอันสุดท้ายก็คือการที่เราต้องตัด จักรวาล confirm เราต้องตัดอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่ออกไป คนระดับโลกเขาไม่ใช่แบบ อันนี้ก็ดีอันนี้ก็เอา คือมันดีทั้งคู่อะสำหรับเราแต่อะไรคือตัวหลัก อะไรคือ main หลักของเราอะไรคือธุรกิจหลักของเราอะไรคือเรื่องหลักของเราแค่สามอย่างเนี้ยก็สามารถทำให้เรา ประสบความสำเร็จได้ เพราะมันเป็นพิมพ์เขียวของคนระดับโลกเราเราจะรู้ว่า มันเป็นสิ่งที่เรา ทำอยู่แล้วก็คือดีไงมันเป็นการ confirm จากคนระดับโลกว่าเรามาถูกทางแล้ว